อุ๋เพี้ยพวงนมวัวพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยสดแซ่บๆสดขมๆอำลำคนนี้พี่น้องอุ๋เพี้ยเด้อพี่น้องมื้อนี้ อุ๋เพี้ยพวงนมพวงนมเหลือเมื่อวานนี่แหละนะครับคลิปที่แล้วนะเดี๋ยวจะมาอุนะครับเนาะต้มเด้อเพี้ยเด้อเพี้ยล้วนๆเด้อพี่น้องนะอันนี้เห็นบ่ครับพวงนมหั่นเป็นลูกเต๋าครับสี่คูณสี่นี่ใส่ลงไปปรุงรสด้วยผงชูรสครับนี่พริกผงผงจักหน่อยเด้อพี่น้องใส่หลายยันเผ็ดข้าวคั่วพร้อมหอมๆข้าวคั่วคนๆจักหน่อยเนาะพี่น้องอุ๋เพี้ยน้ำปลาใส่ดีเติมความขมลงไปจักหน่อยนี่เบิ้งพี่น้องเบิ้งดีของคนเลยนะอ่าล้วนๆจักหน่อยเนาะครับเนาะสุดท้ายครับใบมะกรูดหอมป้อมพริกสดใส่ไหนคุณพี่น้องนี่ได้แล้วอุ๋เพี้ยพวงนมครับเติบอืมอุ๋เพี้ยพวงนมวัวพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยสดแซ่บๆสดขมๆอำลำคนนี้ แซ่บๆกันครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมาพบมาพ้อกับบ่าวเพ็ชรคือเก่าเด้อพี่น้องนะครับ กับเมนูมื้อนี้นะครับเนาะ นี่ล่ะ พวงนมอุเพี้ยพวงนมครับพวงนมเรือนะอุอีกต่อกินอีกกินได้หลายมื้อ พี่น้อง ตั้งแต่บ่าวเพ็ชรอุมาเนี่ยเฮ็ดอุเพี้ยเนี่ย เนี่ยนี่ล่ะ ขมอำลำนี่เลย เพี้ยหลาย ขอทา พวงนมกับนุ่ม ครับครับ หอมผักกระเจียว พี่น้อง สุดยอดดีๆนัวแห้ง หอมเพี้ย นมมึงเด้อ หั่นดีๆแล้วไปอุ ยังบ่เบิดอีกอยู่พี่น้อง อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวเนาะ ผู้ใดมีเมนูแนะนำมึงเด้อนอกจากย่างครับ เฮ็ดอุเพี้ยนะ มันนี่เป็นครั้งแรกเนี่ยนะที่บ่าวเพ็ชรเอาพวงนมมาอุ บ่เคยคิด เพื่อเฮ็ดเพี้ยเนื้อ เหลือบางหลายนึง พี่น้อง มื้อนี้ พาเด็กน้อยไป พานักเรียน ลูกนักเรียนไปเข้าพรรษา ไปถวายสังฆทาน วัด แถวๆโรงเรียนครับพี่น้อง ทั้งหมดสี่วัดแยกไป ตอนหยุดยาวสี่มื้อเนาะพี่น้องเนาะ นักศึกษาเข้าพรรษา ต่อด้วยเสาร์อาทิตย์ อืม ไม่ใช่นี่พี่น้อง เพี้ยหอม อูเพี้ยแซ่บ พวงนมนี่อูเพี้ยแซ่บเด้อพี่น้อง มันนุ่มดี คัก จำอีกดู แซ่บขนาดพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจเด้อพี่น้องนะครับเนาะนะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งพร้อมเด้อพี่น้องนะเดี๋ยวจะได้ มีคลิปใหม่ๆเรื่อยๆให้พี่น้องได้รับชมนะครับเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเนาะ สวัสดีครับ แซ่บกว่าสิเทื่อพี่น้อง